สวัสดีครับ 19 มีนาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะนำเสนอเทคนิคในการเสริมขาว่าก่อนที่เราจะทำการเสริมขานั้นเราจะต้องสังเกตตรงไหนบ้างของทุเรียน ว่าเวลาเราเสริมขาหรือว่าทาบต้นเสร็จแล้วมันมีโอกาสติดดีมาดูตรงนี้ครับ เทคนิคที่หนึ่งในการที่เราจะทำการเสริมขาทุเรียนเนี่ยให้สังเกตว่าต้นที่เราจะเสริมขานี่คือทุเรียนบ้านนะครับเขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ถ้ากำลังแตกยอดอ่อนมาอย่างนี้แสดงว่าด้านล่างนั้นคือกำลังแตกรากฝอยออกมาเยอะแยะ นี่คือเทคนิคที่หนึ่งต่อไปที่สองครับต้นนี้คือต้นพันธุ์หมอนทอง ต้นพันธุ์หมอนทองขณะนี้เขาก็กำลังแตกยอดอ่อนออกมาสรุปว่าขณะนี้ต้นทุเรียนบ้านกำลังแตกยอดอ่อน ต้นหมอนทองก็กำลังแตกยอดอ่อนโอกาสสองจังหวะนี้แหละเหมาะสมมากในการที่เราจะทำการทาบต้นเพราะว่าทั้งสองนั้นทั้งคู่นั้นมีความเจริญเติบโตหรือว่ากำลังสปีดดีแล้วเวลาเรากรีดเปลือกออกเสร็จแล้วเราก็เอาไปทาบกันนั้นเวลาเราลอกเปลือกมันจะลอกได้ง่ายๆถ้าหากว่าเวลาเรากรีดปั๊บลอกได้ยากๆเหนียวๆจังหวะนั้นเวลาเราทาบต้นนั้นโอกาสติดนี่มันจะ ยากกว่าในลักษณะแบบนี้คือต้นนี้ถ้าเรากรีดเปลือกปั๊บแล้วเราก็ทำการลอกปั๊บนี่มันจะง่ายๆแล้วเราจะทำการ ถ่ายทำคลิปให้ท่านชม ในขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ว่าในขั้นตอนนี้เราจะนำเสนอเทคนิคให้ท่านได้ทราบก่อนว่าการทำแบบนี้ดีนะครับแล้วก็อีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับการ เสริมขาหรือว่าเสริมรากเนี่ยถ้าหากว่าเราเสริมได้ในช่วงฤดู ที่ฝนไม่ตกชุกเนี่ยมันจะมีโอกาสดีก็ตรงที่ว่าแผลเขา ไม่มีโอกาสถูกน้ำฝนนะครับโอกาสที่จะติดนั้นก็ง่ายขึ้นสำหรับการเสริมขามันจะมีข้อดีมากมายที่เราผ่าน การสังเกตมาจากต้นรุ่นพี่รุ่นอะไรที่เราทำการเสริมขามา มันจะทำให้ต้นนั้นเกิดความแข็งแรงและมีการค้ำยันกันที่ดีหนึ่งละสองมันจะทำให้รากของเขาจากที่ต้นเดียวมีราก แค่นี้แต่พอเราเสริมขาเอา3ต้นมาเสริมเข้าไปนี่จำนวนรากเขาจะมหาศาลถ้ารากเขามีมหาศาลนั้นการหาอาหาร มันก็ย่อมเป็นไปตามสัดส่วนที่ ว่ามานะครับ ดีกว่า1ขาแน่นอนแล้วก็มีการค้ำยันได้ดีแล้วก็การเสริมขานั้นสามารถที่จะเสริม1ต้นเนี่ยเราเสริมได้2ขาก็ได้3ขาก็ได้แต่ที่ผมทดลองทำเนี่ยผมทดลองทำการเสริมขามาแบบ2ขาและ3ขา4ขานี่ยังไม่เคยเสริมนะครับก็คิดว่า มันคงจะมากเกินไปเราก็เลยเอาแค่2ขาและ3ขา1ขาก็เสริมเหมือนกันทั้งนี้เพื่อที่จะหาคำตอบว่าเสริม1ขา2ขา3ขาแบบไหน work กว่ากันสรุปก็คือ work ทั้ง3แบบนะครับแล้วแต่เราถนัดส่วนต้นทุเรียนบ้านนี้นะครับเราปลูกไว้ ด้วยทุเรียนเม็ดนะครับ เราเอามาปลูกไว้พร้อมๆกันขณะนี้เขาโตแล้วเราตัดยอดไว้แล้วหนึ่งครั้ง พวกนี้เราก็ตัดยอดไว้เพื่อไม่ให้มันสูงเกินไป แล้วก็จะทำให้ลำต้นอวบ และก็เทคนิคในการเสริมขาอย่างหนึ่งนะครับ กิ่งล่างสุดของทุเรียนบ้านนั้นให้เก็บไว้ก่อน แล้วเอาข้างบนนั้นเสียบ โอเคนะครับ เดี๋ยวคอย ที่ดูในคลิปต่อไปที่เราจะดำเนินการ เสริมให้ท่านดู สำหรับวันนี้พบกันแค่นี้สวัสดีครับ